เนี่ยเงินเรามาถึงแสนห้าหมื่นแน่อย่างนี้ก็คือเราไม่ต้องจ่ายเงินเดือนด้วย
สวัสดีครับ Get Day ยินดีต้อนรับครับ จาก part ที่แล้วทีมเราแก้ปัญหาทางการเงินสำเร็จ
จาก
และยังได้นักเตะชั้นยอดที่มีความเป็นผู้นำมาด้วย
อิตาลีครับลุยจิ ดีเองเจลิสครับ
มาลุ้นว่าเขาจะนำทีมไปได้ไกลสักแค่ไหนใน FIFA ยี่สิบสาม Manager Mode ครับ
โอ้โห Angel ก็แปลว่านางฟ้าเน อะ ก็แปลว่าเขาเป็นนางฟ้าของเราครับ ก็ดรายเดลยังมียังมีอนาคตอยู่หรือเปล่านะครับโอ้โหออกรายการสัมภาษณ์อย่างนั้น ก็ยังมีครับ เพราะว่าตอนนี้ถ้าให้ดูรายชื่อแล้วเนี่ยคนที่มีอนาคตกลับจะเป็นดรายเดลครับ เพราะว่าอย่างแรกเลยก็คือเขาอายุ ยี่สิบสาม นะครับค่าแรง หนึ่งพันเจ็ดร้อย แมตช์นี้ เราไปดูเราจะไปเจอกับโฮโรเกตเขามีอยู่ ยี่สิบห้า แต้มน่าจะไหวแหละผมอึดอัดกับแม็กนิวเล็กน้อยนะผมจะเริ่มส่งเกเรโลลงไปแทนเราส่งเด็กๆลงเพียบเลยนะครับเราก็ยังเป็นชุดหน้าก็จะมีชุดเดิมๆนะครับเราจะถ้าเป็นไปได้นะครับเราจะเอาเริ่มเปลี่ยนตำแหน่งนู่นนี่นั่นโน้นนะครับแล้วก็เอาจะเอาเด็กๆลงไม่ว่าจะเป็นเนี่ยครับสี่คนนี้เลยนะครับที่เรา เล็งว่าจะต้องลงแน่ๆนะครับก็โดยเฉพาะเทอร์เนอร์กับอาวาเรสครับน่าสนใจแต่เราก็ยังเอาพี่ใหญ่โรดิเกสไปคุมนะครับโดยที่จะให้พัก ชาเวสอีกแล้วเหรอชาเวสชาเวสสิ ชาเวสต้องเป็นคนลงครับนัดนี้นะโฮโรเกตก็เตะที่ทาวพาร์คเหมือนกันนะครับสนามชื่อเดียวกันเป๊ะเลยนะครับ ก็เหมือนสนามเรานั่นแหละเขามา สี่ สี่ สอง flat ครับก็มีอาร์มสตรองกับแองกัสเป็นคู่หน้านะครับแล้วเราก็เล่น สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง เหมือนเดิมครับแต่เราเปลี่ยนคู่หน้าเป็นโคเรียกับเกเรโรครับ วันนี้เราก็เด็กๆเพียบหวังว่าจะ ชนะได้นะครับโฮโรเกตทาวถึงจะเป็นการไปเยือนเขาก็เถอะ
And welcome to a game that really should have pulses racing.
ลืมดู ชุดอ๋อเราต้องมาชุด เทาอยู่แล้วไม่ต้องห่วงเขามาชุดเหลืองโอเค
Every reason to believe this will be enthralling. My name is Derek Ray, and I'm joined for commentary by the former Arsenal and West Ham player Stuart Robson.
ไปเริ่มเกมกันเลยดีกว่าครับฝ่ายเจ้าบ้านจะเป็นฝ่ายเคลียร์ก่อนครับ โฮโรเกตทาวครับ
And they kick off here.
มาในชุดเหลืองดำนะบุกจากขวาไปซ้ายครับ อย่าสลับกับทีมเรานะครับเราเป็นทีมเยือนนะ โอ้โหเขาเข้าประกบเร็วแฮะ
Who can he pick out? It might be.
ยิงเลย
And a goal!
โอ้โห
one nil, and what a fast start they've made to this game.
ก็ไม่อยากจะเชื่อครับอ้าวเอาลืมวิ่ง ไกลเกินมัน
Well, just look at his movement.
ตัดเลยครับ
He knows exactly how to find space, and it's also a tidy finish.
แล้วยิงด้วยซ้ายอีกแล้วครับคนนี้
That's a nice goal.
ฝั่งนั้นพันผ้าพันคอมาเต็มเลย หนาวแล้วสินะ นี่ก็เป็นเดือนธันวาของที่อังกฤษแล้วนะครับ ก็คงจะหนาวแหละ ขึ้นนำครับศูนย์ประตูต่อหนึ่งครับ
So the match has restarted, one nil here.
ฟอราลินเหรอเขาชื่อฟอราลินจริงเหรอ อ่ะซิมส์
Well, as we look at the table, the visitors have been dazzling us with their attractive brand of football, playing to their potential and then some, Stuart.
ส่งให้เบ เรลบอกเบเรลเป็นกองหลังครับแอง กัส ฟอราลิน ขึ้นมาที่
Well, it may have surprised a lot of people, but when you see them play, you understand why they're top of the table.
อาร์มสตรอง อาร์มสตรองพลิก ออกให้ฟอราลิน เปิดโอ้โห
Real chance! High degree of difficulty to hit it on the volley like that, and it was close.
สุดยอด ยิงทันทีครับ
Well, his skill level is so high, you're absolutely right.
แต่บอล มันข้ามคานไปรอดตัวไปอีกครั้งหนึ่งครับ
That's a great effort on the volley.
เอาเปิดบอลตอนนี้ตอนที่บอลฉากมันสโลเกือบไปแล้วครับ อ่าติด จนได้
Giving the ball to the opposition that time.
อาร์มสตรองอาร์มสตรองพลิกหมุนให้แองกัส แองกัสออกมาทางขวาให้ฟลอริน แต่ต่อเพื่อนให้ซิมครับซิมขึ้นมาช็อตนี้แล้วโอ้โหเทาเส้นยืนรอ
And collected tidily. He had plenty to think about.
เกือบไป แล้วลูก
Well, running room in the wide position.
แองกัส แองกัสเอ้าหลุดตำแหน่งอีกแล้ว
It's got to be!
โอ้โห
Still possibilities. And he gobbles up the second chance. Disappointment for the keeper. No wonder he's asking questions of his defence.
เลยออกจากตะข่ายไม่ได้อ่ะ ดูดิ
Well, when you see this again, I think the goalkeeper's very unlucky. He makes a good initial save, but the ball comes off of him,
โอ้โห บอลมันตกลงตรงหน้า
rebounds straight to an attacker, and the finish is excellent.
หนึ่งหนึ่งเท่ากันแล้วครับ นาทีที่สิบ เจ็ดยังมีเวลาอยู่
So back underway following the equaliser.
เยอะครับเดี๋ยวลองดู แต่เมื่อกี้มันโดนบีบแบบแปลกๆอ่ะ โรดิเกสค่อยๆขึ้นไป
Chavez,
เออ
promising attack this. Must take the lead here.
โอ้โห
Oh, he's been denied,
เกเรโรยิงติดครับ
and they remain locked together.
ปัดไว้ ได้
Well, that's a good save, but really he should have scored from there.
ยิง ดีแล้วนะดูครับ เกเรโรมองดึงเกี่ยวสวยละอืมแต่มันยิงติดตัวโกไปหน่อยครับ
That's a big chance.
นี่ลุกขึ้นมาเก๊กหน่อย แล้วอาร์มสตรองขึ้นมาแบบนี้อีกแล้ว
Luke Armstrong.
โอ้โห เรากะผิด
Beautifully weighted ball.
ซิมส์ซิมเอาไงลูกโดนเตะออกไปดิ
Well, no way through.
โอ้โหตัวบังเอาไว้ครับ
And over the touchline for what will be a Harrogate throw.
ฝั่งเขาได้ ทุ่ม โอ้ต่อบอลขึ้นมาหนึ่งทีครับ
Well, possibilities in the centre.
ส่งให้ซิมซิมโอ้โหดึงทีเดียวหลุดสองคนแล้วแองกัสโดนตัดบอลไป ได้ครับ
Fine tackle there to prevent the chance.
ผ่านเข้าไปตรงกลางให้โป๊บโป๊บ เข้าไปที่เกเรโลแล้วเกเรโล
This might be ideal for the counter.
ชิงจังหวะนี้ ไปแล้วไปแล้วโอ้โห ยังได้อยู่ครับ ยังได้อยู่ขึ้นไปแล้ว
Are they going to forge ahead?
เกเรโล ดึงแล้วยิง
Vigorous defending.
ยิงไปไหนไม่รู้แต่ว่ายิงไปก่อน
But a crucial intervention inside the box.
ติดไปอีกรอบ นึง อื มเกเรโลวิ่งตามไปทันไหมลูก
And as a play it goes, throw in coming up here.
ไม่ทันครับ เสียเป็นลูกทุ่มให้เขาครับ
Create something.
ส่งให้แองกัสแองกัสดึงจังหวะ กลับไปด้านข้างแล้วโอ้ ดึงได้ดีครับฝั่งนู้น
Opportunity to deliver the cross.
แต่ว่าไม่ผ่านเหมือนกันเอ้านอร์แมนเลี้ยงไปติดเขาเขาส่งเร็ว แล้วยิงเลย
Can he finish?
อื
Oh no!
ม
And that's a really disappointing effort from there.
พ่อหนุ่มอาร์มส ตรอง คิดว่าเป็นตอร์ ยันเซนเราต้องเรียกยันเซนยันเซน
High. Plenty of options.
อ๋อส่งไม่ดี
But a good piece of defending to bring it to an end.
แต่ตัด บอลได้ครับ ส่งเข้าตรงกลางแล้ว
Be! And the keeper did magnificently.
โอ้โห
Well, that's just a wonderful save.
โกเขาไม่ธรรมดา ครับ
How did he stop that?
ปัดจังหวะนี้ได้ด้วย หรือว่าเรายิงแย่เองวะ ไปครับ โยนเข้าไป ตรงกลางแล้ว
Can he deliver it with accuracy?
ขึ้นมงไม่ ถึง
And the danger's still on. And he takes it on.
โอ้โห
Goalkeeper in charge of the situation.
โกเขาเก่งไปไหนครับกี่ลูกแล้วที่เขาปัดได้ครับเนี่ย
Well, not cleared away completely. And a goal!
โอ้เดี๋ยวลูกนี้ไม่เหลือ
Just like that, they're back in front.
Done really well here. He's in the right place and then a decent finish.
แตะบอลกลับมาแล้ว ซัดเลยเนี่ยลูกวอลเล่
That's a good goal.
โอ้โห มันพอดีช่องมากๆเลยครับ กลับมาขึ้นนำอีกแล้ว แล้วเกเรโลก็ยังยิงไม่ได้เหมือนเดิมครับ
Well, two one it is here.
ฮาร์ติสันฮาร์ติสันโอ้โหไปแล้วเว้ยไปแล้วเว้ย เอาส่งผิดช่อง
On the ball, Chavez.
อ่ะ
Determined defending.
ส่งผิดช่องนี่เสียเลยครับ อ่าฝั่งนั้นก็พลาดเหมือนกัน ยันเส้น ออกไปด้านข้าง
Guerrero.
โอ้ คูเรียคือความแข็งแกร่ง <laughs> ทำได้แค่นั้นโอ้แต่หมด เวลาครึ่ง
So the whistle then, we're up the halfway.
แรกครับ โอ้ดอนแคสเตอร์นำแล้วซาลฟอร์ดอ่าศูนย์ศูนย์ ลุ้นนัดต่อนัดครับตอนนี้
Well, underway once more, and it's going to be fascinating to see what developments occur in this second half.
ไอ ออกไปให้นอร์แมนครับ แล้วตอนนั้นโบกมือ
Well, news coming through of a penalty in one of the other matches, and Alex Scott can fill us in.
ขอ เกเร โล โอ้โหแต่ยัง เอ้า
Yes, Salford City were awarded the penalty, and the goalkeeper has pulled off a worldie of a save with this one.
ผิด มุม โฟราลินออก ซ้ายมาเลยครับ
It remains nil-nil with forty-eight minutes played.
ให้แพตติสัน แพตติสันจับบอลไม่ดี ถูกเตะออกไปครับ
Alex with the info as ever. Josh Falkingham. Now, who can he play it to?
โอ้โห พลาดละพลาดเต็มๆครับ
A real opening now.
โอ้
Oh, how on earth has he missed that? What a glorious opportunity.
ล้ำหน้าด้วย
Well, the flag's gone up and he was offside, but he didn't know that when he took his shot.
รอดไปครับเขา เอาดาลี่ลงแทนอังกัสครับ เป็นเส้นขึ้นมาให้นอร์แมนนอร์แมนไปที่ไฮ
Will it be? And he's only gone and made it a hat-trick.
เรียบร้อย ครับประตูที่สาม
Absolutely unplayable today. What a performance!
โอ้โหลูกนี้เกเรโรส่งดีมากวิ่งนำดีด้วยครับ ค่าพลัง
Well, just look how exposed the keeper is.
ส่วนตัวที่มันต้องเต็มกว่านี้
He's got absolutely no chance there, but they do take it well, you have to say.
ครับ เนี่ย วิ่งขึ้นมา สวยแล้ว แล้วก็ทำให้ตัวฐานหินได้พักครับ แล้วก็ซันซาร่าลงแทนครับ ขึ้นนำเป็นหนึ่งประตู
Underway again with the score at two one.
ต่อสามแล้วครับ ดาลี่ ส่งมาให้ฟอราลิน ละฟอรา
Now we have a goal to tell you about in one of the other games.
ลินเอาไงดี ไปเองอีกไหม
Here's Alex Scott.
ออกไปเลยครับโดน
It's a goal for Bradford City.
โยกเยกโยกเยก
The goalkeeper will be looking at himself on that.
ฝั่งนั้นเปลี่ยนอีกแล้ว ครับ scoreline update อ๋อทางขวา ดอนแคสเตอร์โดนตีเสมอครับโอ้ยอดเยี่ยมโอ้โอ้โหฟาวเดรเปอร์ ขึ้นมากลับไปที่เดรเปอร์อีกรอบนึง
Chavez.
แล้วตรงกลางว่างๆครับ
Giving it a try.
โอ้โห
A goal! Another one! It's turning into an absolute demolition job.
ยิง ทีต้องมีประเด็นครับ ดูลูกนี้ อือหือ สิบห้าจุดห้า เมตรครับ ความแรง หนึ่งร้อยหนึ่ง กิโลเมตรต่อชั่วโมง เสียบเข้าไปเลยครับ โอ้แฟนๆดีใจกันใหญ่โอ้แม้กระทั่งโค้ชยังปรบมือให้ครับ อูซิโอเกเรโรครับ แหม่ไอ้หนูในที่สุด ยิงสวยเชียว ฝั่งนั้นโดนไปเยอะครับเปลี่ยนออกยังต้องกุมมือเอ้ยกุมหัว กุมมือ
Well, not too much defending going on in the grand scheme of things.
มาแพตติ สัน
four one.
ส่งให้ดาลี่กลับมาที่อีสแมนอีสแมนกลับมาที่ดาลี่ดาลี่มองเพื่อนส่งให้
Josh Falkingham.
ฟรอกิงแฮม ออกซ้ายมาโดนตัดไว้ได้แล้ว โนแมน
And he stopped them in their track.
โอ้โหโนแมนอย่างนี้เอาเตะออกเลยดีกว่าลูก อาร์มสตรองอาร์มสตรองโดน บล็อกไว้ได้ครับ
This might be the perfect counter-attacking opportunity.
ล็อกไว้นิดนึงซานซาร่า
Can he take the chance?
โอ้ โหมันไกลไป
Oh, good work by the keeper.
เหมือนโดนนักเตะเราว่าใช้หัวหน่อยใช้หัว ไม่น่าใช่หรอกนักเตะเราเองมา จัดไปไฮโยนสวยๆ ลูก
And over it comes.
โอ้โห
Oh, off the woodwork and behind for a goal kick.
คาน นาทีที่หกสิบเจ็ดครับเราต้องเปลี่ยนตัวผมลืมแล้วเปลี่ยนช้าด้วยแย่แล้วล่ะเปลี่ยนช้าเนี่ยจะมีผลกับว่านักเตะผลงานแย่กว่าเดิมนะครับ เปลี่ยนที่สี่ตำแหน่งเลยครับ เออโคตรเจ๋งเลยป่ะอยู่ก็มีปีกขึ้นมาหนึ่งคนครับ โอเค อยู่ทีมเราก็มีปีกขวาโผล่ไปตรงนั้นครับไม่รู้มีไปทำไม แต่ก็มีแหละ เทดลาโซ่ครับจะทำอะไรก็ได้ครับมงเก็บไว้ดีซันซาร่าโอ้โหมาคนเดียวเลย แล้วยิง
In it goes!
เป็นประตูครับ
Such a complete performance. Four in front now.
จำชื่อฉันเอาไว้ชาญชลา
Ball is superb, while the movement in the box is equal to it.
โอ้โหแตะบอล ง่ายๆครับแล้วยิงเลย
It's such good timing.
เทอร์เนอร์ ครับ
What a goal.
ทำได้ดี
Newport County, number ten,
Just twenty minutes remaining now.
Offrande Zanzala.
A glut of goals.
ออกไปทาง ขวา
five one it is.
มาราดุนถูกตัดบอลโอ้เก็บบอล
Well, these fans are starting to leave here.
ไม่ทันครับ
There's just no chance of a comeback now.
มาราดุนขึ้นมาตรงกลางครับฟรอกิงแฮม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 ออกสำเนียงไหน
Sutton.
วะ
Excellent vision.
ช่างมันเถอะดาลี่
Low delivery into the box.
โอ้ยหยุดตรงข้างหน้าเลยหวาดเสียวโคตร
And in the end, no damage done.
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอาวาเลสใจเย็นลูกอาวาเลสโอ้อาวาเลสโดนจน
Well, a good place to win it back, and let's see what it leads to.
ได้
And the upshot of that is offside.
เกิดอะไรขึ้นครับ ออฟไซด์ครับ
Well, he needed to look elsewhere because the flag was always going to go up.
ขึ้นไปที่ปีกเราเลยครับโอ้
Well, what can they do to stop him running at them?
ตรงกลาง ว่างแล้ว ยิงเลย
Couldn't grab hold of it.
ซันซา ร่าบี้ไว้
Able to clear the danger, at least for now.
โอ้ มงย้อนกลับไปครับแล้วเป็นเทอร์เนอร์โอ้โหซันซาร่าล้ำ หน้าครับ
Well, he's given it away.
อืมเลย จ่ายไม่ได้ทางนั้น
Well, the final whistle approaching, and
จ่ายใน
Oh, Derek, what a moment this could be.
แดนตัวเองไม่ล้ำครับแต่ว่าส่งไม่ดีครับโอ้โหเราสไลด์ใส่นางฟ้าเราครับเอาเหลืองไปหนึ่ง
far from a smooth challenge.
ใบ
Now, will the referee produce a card? Well, it was apparently a bookable offence.
Well, no debate over that one.
ทำใครไม่ ทำทำนางฟ้า
It's a yellow card all day long.
ของทีมโอ้โหดูดาลี่ขึ้นมาที่อาร์มสตรองอาร์มสตรองมองเพื่อนแล้วส่งไม่ ได้ครับล้ำหน้าอยู่
Now, options are plenty.
มีคนเติมโอ
Real chance.
้ย
Well, he didn't miss by an awful lot.
ยิง ออกไปสิ มองเพื่อนไม่รู้จะส่งใครเปิดไปริมสุดไม่มีความแม่นกันนะครับข้ามฟากบอลระดับนี้
Cameron Norman. Here's Alvarez. Oh, surely.
โอ้โห
And the challenge, crisp and clean.
ช้า แย่งได้อีกเอาแล้วเว้ย
Chance here.
เปิดโอกาสให้น้องมันยิง <laughs> โอ้
They're really being spoiled.
โห ทำได้ด้วยโอ้โหปั้น
This is attacking football at its finest.
กันเห็นเห็นครับ เดี๋ยวดูครับมันเกิดอะไร ขึ้นแย่ง
Well, it's a very simple finish in the end, but his movement was really good.
ได้จากตรงนี้ครับแล้วโรดริเกสส่ง มาซันซาร่ามี ช่องแต่แตะกับ
He just found himself a bit of space in the box when it mattered most.
น้องอย่างเร็วเลยครับ มันน้องซัดด้วยซ้ายครับเทอร์เนอร์โอ้จับด้วยซ้ายยิงด้วยซ้ายด้วยนะปัญหาคืออาวาเรสครับจะเล่นออกไหมตัดไปได้ครับอาวาเรสกลับลงกลับหลังไปเลยครับแล้วขึ้นมาตรงนี้
Hyde.
หายโอ้หมดเวลา
Well, there goes the final whistle, and it's all gone to plan for the visiting fans.
ครับ โอ้โหชนะไปเหลือๆ
Three points for them.
Well, it was a very assured performance, wasn't it?
หนึ่ง ประตูต่อหก
I was particularly impressed with their play going forward. Really like.
ผมขอแวะดู performance โอ้โหเทอร์เนอร์ลงเป็นตัวสำรอง เจ็ดจุดหก เลยนะ อาร์ เอส ไม่ไม่เลวนะ หกจุดสอง นะถือว่าได้ลงด้วยคือสตาร์ทมันคือหกนะถ้าแย่มันคือถ้าลงไปแล้วไม่ได้ทำอะไรมันก็จะลบ Inbox เข้ามาครับเรากำลังจะเสียนักเตะไปนะครับซึ่งเขาก็คือ ใครอ่ะเขามาเตือนเราซึ่งก็คือคนนี้ แน่นอนครับเราเปิดขายนะครับ นี่ก็มาบ่นเลยบอกว่า boss I can't believe what I'm hearing ก็บอกไม่อยากจะเชื่อเลยว่าจะได้ยินอย่างนี้ ผมถามคุณว่าคิดว่าเราจะพูดเรื่องของการต่อสัญญาได้ไหมนะ แต่คุณไม่บอกอะไรเลยจนกระทั่งเนี่ย เอารายชื่อเขาส่งไปเป็นรายชื่อขาย บอกอย่างน้อยเนี่ยคุณควรจะบอกผมก่อนป่ะว่ามันเกิดอะไรขึ้น เราก็บอกว่าฉันยังไม่ตัดสินใจแล้วกัน I have not made up my mind ก็คือยังไม่ตัดสินใจนะ หวังว่าเขาจะดีขึ้นนะครับ เราก็พูดปลอบประโลมเขาไปนะ แต่ใจจริงเราทำอะไรไงนะ ขายสิรออะไร ตอนนี้ครับยังเท่าเดิมนะ ห่างกับดอนแคสเตอร์อยู่ สอง แต้มครับ แล้วก็นำที่ สาม อยู่ถึง สิบ แต้มนะ ก็เหลือๆครับ แล้วคือคงจะจบจบเลกแรกโดยที่น่าจะยังน่าจะยังไม่หนึ่งก็สอง <laughs> ยังไม่มั่นใจขนาดนั้น เราจะไปเจอ โอ้โห นี่ไง มันเด้งขึ้นมาครับ อันนี้น่าจะเป็น เอฟ เอ ครับ เราเริ่มเปลี่ยนแนวแล้ว เราเริ่มส่งเกเรโรไปบิวแล้วครับ แล้วเราก็เริ่มมีนักเตะใหม่เข้ามานะ เราก็จะเริ่มพักตัวอย่างชาเวสนะครับ ก็มีแค่นี้แหละ โป๊ป ฮายาสุดะ แล้วก็มีอัลวาเรส มีเทอร์เนอร์อีก ยังมีวอล เอาวอลลงแทน ยันเซนบ้างนะครับ เอาลูวิสลงแทน เอาโรดิเกสลงไปคุมเด็กครับ เราแค่นี้แหละมั้ง มันจะต้องเป็นการส่งแม็กนิวลงไป ผมจำเป็นจะต้องเก็บเทอร์เนอร์ ถ้าอย่างนั้นเอาโป๊ไปพัก เอายาสุดะมาอยู่ตรงนี้ ฮาร์เทอร์พูลครับ มา ห้าสามสอง โฮลดิ้งอีกแล้ว
Pulses racing.
นิวพอร์ตเคาน์ตี้กับฮาร์เท อร์พูลครับ
Every reason to believe this will be enthralling. My name is Derek Ray, excited to be bringing you match commentary,
ผู้บรรยายภาษาอังกฤษเป็นเดเร็ก
and alongside me, my broadcasting partner, Stuart Robson.
เรย์กับสจวตร็อบสันเหมือน เดิมครับ แล้วก็ผู้บรรยายภาษาไทย
And on Christmas Day, our gift to you is what we are those who think my middle name is Ebenezer.
ก็ ผมคนเดิม ครับ เรามา เป็นทีมเยือนหรอ ไม่ใช่สิ
That's about right.
นี่มันบ้านเราไม่ใช่เหรอ
But as a football fan, I love these festive fixtures.
โอเคโอเค จำผิด
There's always a great buzz around the ground.
แสดงว่าเพลงเชียร์ก็เป็นเพลงเชียร์บ้านเราสิใช่นั่นไงป้ายก็เป็นป้ายบ้านเราเนี่ยจะเป็นเหลืองดำนะครับ สีของบ้านเราแท้ๆ เบบอลไม่ใช่
And so the match is underway.
เริ่มเคลียร์บอลครับ โอ้โห ขึ้นมาเกือบไม่ดีแล้ว ลูอิส เล่นกับไฮ
Hyde.
ไฮส่งขึ้นมาให้ยาสุดะ
Yasuda.
ยาสุดะมองนิดนึงครับ ส่งให้เกเรโร
Guerrero.
แล้ว โอ้ ไม่มีช่องครับ ออกไปด้านข้าง
And space to cross it.
ให้ลูอิส กลับไปที่ยาสุดะ อืม ไม่ดีละ วอล
Very alert defending to put a stop to the chance.
โดนอะไรก็ไม่รู้ครับ แต่ว่าโดนไปแล้ว เคอร์แมน
Well, who will be the player to decide the outcome, to determine the course of events?
โยนยาวมาอย่างนี้ ตัดไว้ ได้ครับโอ้โหไม่ได้ต่างหาก
No reason at all why it won't be this man, Stuart.
เกือบไปแล้วได้แฮะ
What do you anticipate seeing from him?
ผมคิดว่าไม่ได้ นะเมื่อกี้นะจากมุมที่ผมมอง
Well, he's certainly on fire at the moment.
ไฮ
He looks fit, he looks sharp, and he's full of confidence.
ขึ้น ไม่ได้ครับขึ้นได้แล้ว ส่งไป
He's just been too hot to handle, and I fully expect him to score again today and eventually break that record.
ลูอิสจะตัดเข้ากลางไม่ได้ครับ ยาสุดะ โอ้โห เบาไปครับ ครอฟอร์ดขึ้นมาที่
Now, goal news to bring you from one of the other games.
ฮามิลตัน ฮามิลตันเปิดขึ้น หน้ามา
Here's Alex Scott with the details.
ให้เคอร์แมน
Yeah, it's a goal for Northampton Town.
เคียร์แมนต่างหาก ติดวอลครับ
It's now one nil.
With ten minutes played.
โอ้จะแทงเร็วขึ้นนี้ก็ไม่ผ่านเหมือนกันครับ
Many thanks, Alex.
คุกส่งให้เคียร์แมน เคียร์แมนให้ครอฟอร์ดออกมาให้คุก
Plenty of support here.
แล้วคุกออกไปทางขวาไอสเตอรี่แล้วยิงเลย
Real chance. Well, I'll tell you what, that didn't miss by much.
โอ้ ออกไทยไปครับ เล่นกับลูอิส
Lewis.
กลับไปทางไฮอีกทีครับไฮขึ้นมาตรงนี้
Hyde. Yasuda.
ยาสึดะมองแล้วเห็นเพื่อนเติม
Can he put them in front?
ยิง ออก
Oh no, he's missed the opportunity.
พอเข้าใจได้ครับพลังวอลเล่เขาต่ำมากนะครับแล้วลูกเมื่อกี้ผมตัดสินใจยิงเลยก็อาจจะมีผลนิดนึงครับไฮไม่พอครับไฮสูงแค่ห้าฟุตแปดเอ้ยห้าฟุตเท่าไหร่นะไม่ถึงแปดด้วยมั้ง
Ferguson.
ฮามิลตันโดดตัดบอลไว้ ได้ครับ
Nicely timed tackle. Well, a goal update for us to know about. Let's hear more from Alex Scott.
อืมไม่ ผ่านเขาช่องมันเล็ก เกินไปครับ
Yep, it's a goal for Leyton Orient.
ครอฟอร์ด
They've scored the opener here with twenty-one minutes played.
ขึ้นมาที่เคีย ร์แมน แล้วตรงนี้ฮามิลตันยิงเลยเอ้า
Cheers, Alex. And a goal! That will do it. They've been pushing
บอล เบาๆย้อยๆเข้าไป เฉยเลย
and now they've been rewarded.
You can see it again.
เขายิง ลูกแบบนี้เข้า
Good run, great strength, and a composed finish under pressure.
ตลอดเลยอ่ะเนี่ยลูกจาก ตรงเนี้ย เนี่ยบอลเบาๆย้อยๆเนี่ย
That's a top-class goal.
เราไม่เห็นเคยยิงแบบนี้เข้าเลยเออแจ็คแฮมิลตันครับแปดแมตช์ยิงไปสองลูกหนึ่งในนั้นคือยิงเราด้วยลูกสุดสวยอืมอืมหนึ่งนะ ผมดึง ยาสึดะลงมานิดนึงครับ
So underway again here, one nil the score.
เราก็ต้องไม่ยอมครับเอาเรเบอร์ เสียบอลอีก
Applying vigorous pressure.
เป็นคนตัดบอลได้แท้ๆ
He's going forward well here. And no joy as far as the cross was concerned.
They're back level.
วันนี้ครับ
It's one all with thirty-one minutes played.
มีปัญหาแล้วล่ะ
Thanks as always to Alex Scott.
กับฝั่ง ล่างนี่แหละนะ ยาสุดาครับมองบอลส่งให้ทานหินแล้ว ออกมาด้านข้างอีกรอบนึง โอ้ลูวิสไม่ดีแต่
Big chance to get them on terms.
ยิงมั่วติดเพื่อนอีก
Oh, he's blocked it.
เอาแล้วลูกนี้ยาสุดะขอยิงไกลติด โอ้โหเกโรจะยิงก็ติดอีก เกิดอะไรขึ้นครับเฟอร์กูสัน ส่งมาที่ครอฟอร์ด
Well, the visitors, as you can see, haven't enjoyed the majority of possession, but they've certainly shown an ability to counter-attack.
โย นมาอย่างนี้
Oh, Stuart, they might be onto something.
มงไม่ถึงด้วย โอ้ โหแต่เขาก็พลาดครับ เอาละครับบอลมันยากแล้วไฮส่งบอลให้ลูอิสแล้วลูอิสตรงนั้นมีชิโบชิเบะขอ
Hyde.
มาแล้ว
Intelligent threaded pass here.
ล็อกไว้ โอ้โหเกเรโรตัดสินใจวิ่ง
Very alert defending to put a stop to the chance.
ตัดไปข้างหลังครับ ทำให้เสียโอกาสไป แต่วอลยังเก็บบอลไว้ดี ขึ้นมาที่เกเรโรครับแล้วตรงนี้โล่งแล้วอือหือไม่ผ่าน
Not a huge chunk of added time, one minute.
เกเรโร น่าจะเป็นปัญหาใหญ่ของเราครับตอนนี้ โอ้โหตัวขวางไว้ ไม่ทันครับ
And he keeps going.
ยังมีโอกาสไหมไม่มีครับ
And so it is.
หมดครึ่งแรกไปด้วยการตามอยู่หนึ่งลูกครับก็ยังไม่แย่แม็กนิวลงเลยก็กระไรอยู่นะ เอาเลยดีกว่าครับ ยังไงแม็กนิวก็ยังมีความชัวร์ในจังหวะสับไกลอยู่บ้างครับ
So back underway here into the second half.
นั่นแหละ
And they continue to advance,
โอ้
and a lot of options here.
ยังเก็บบอลได้ครับ
Oh, he looks threatening.
ผิดช่องเล็กน้อยแต่ว่ายิงได้อืม
It has to be.
ได้ยิงเฉยๆสเตอรี่สเตอรี่คืนบอลมาครับให้ทางคุก
Oh, keeper in control.
โอ้โหคุกหยุดบอลสวยครับ
Matthew Dolan.
โดเลนโดเลนโยนยาว เก็บไว้กันดีครับแรปเปอร์เก็บบอลได้ขึ้นบอลมาด้านหน้า
It's opening up for them.
อืม
Well, it could be on for him here.
ได้ไหม เทอร์เนอร์ โอ้โห
Oh, that's magnificent goalkeeping.
เป็นลำหน้าครับ
A halt.
เปิดยาวขึ้นมา มงเก็บไว้ได้ครั้งหนึ่งครับยาสุดะ ขึ้นบอลมาที่ทางนี้แล้วไปแล้วไง
This could square the game. And that's exactly what has transpired.
เรียบร้อยครับ ทำจน ได้ครับตีเสมอ
Now, that could be a massive turning point, and momentum is with them.
แม็กนิวกับโคเลียร์อีกแล้วครับ
To say he's done really well here. He's in the right place and then a decent finish.
โอ้โห
That's a good goal.
เรายังขาดเรายังขาดแม็กนิวไม่ได้จริงๆ ก็ยิงด้วยซ้ายอีกแล้วครับ ถ้าทางช่วงนี้เขาจะถนัดยิงซ้ายนะ
Back underway, level pegging, one goal apiece in this game.
ตัดไว้สวยครับยาสุดะมองเพื่อนแล้ว ส่งไปทางโคเลียร์อือหือ ไม่ดีละไม่ดีละไม่ดีละ ฝั่งนั้นก็มา
Well, the conditions look pretty good for the counter-attack.
สามสอง ออกมาทางขวาแล้วตัดเข้า ในเร็วแล้ว
Will they profit from this situation? Wonderful chance!
ยิงเลยโอ้โหเทาเส้น ยังบินปัดไว้ได้
And the keeper there to...
ครับ เคอร์เนนครับเปลี่ยนเคอร์เนนออกส่งใครลงมาเนี่ย เคียร์เนนอ่านผิดอีกแล้ว โอ้โหเราก็เตะจังหวะนี้ไม่
Read it superbly to take back possession.
ดีครับ
This looks more than decent.
โอ้แต่อ่านขาดเอ้า
Oh, good defending to stop a decent-looking attack.
แต่ก็ยัง ได้ อยู่ เอ้ย มัวซัวแต่ได้อยู่ครับ
And there's been a change to the scoreline in one of the other games. Alex has details.
Yeah, another goal for Leyton Orient. They're pulled ahead by two with sixty-six minutes played.
Oh, hang on, Alex.
เฮ้ย
Big chance here. And he's certainly in the mood for his second.
โอ้โห มันวิ่งเลยมุมที่ เตะเข้าไป
Well, he's certainly looking a threat.
ครับ
He looks so sharp today.
กลับมาปั่นอีกทีมันก็ ไม่เป็น ประตูแล้ว
Here it is now.
เราเอาไฮไปพักวันนี้เขาแทบไม่มีบทเลยเราส่งโรดิเกสลงครับเอาอยู่โรดิเกสมายืนแทนยาสุดะครับแล้วก็ต่อยันเส้นลงไปแทนวอลไม่งั้นวอลหมดแรงแล้วก็ต้องเอาดราเปอร์ไปแทนตรงนี้ครับแล้วปล่อยลูอิสหมดแรงไปเลยครับเปลี่ยนชุดใหญ่ครับและไฮ
Well, deciding to make a personnel change at this juncture.
ที่เป็นคนเปิดบอลก็ เปลี่ยนตัวออกไปครับ
Well, this is a big...
And intercepted there.
โอ้โหแม็กนิ ว ปั่น
Takes aim.
โอ้ โห
Keeper had work to do.
เก่งมา จากไหน
Substitution there. Let's see how it affects the match.
ปัดไปกี่ลูกแล้วเนี่ย วิ่งกันหน้าตั้งอ่ะลูกนี้
Well, apologies to Alex. Sometimes when exciting things happen, we have to cut her off.
โอ้ โหตัดไม่ได้ อีก
We don't do it too often, of course. To confirm for you, the home side were able to... Can they forge ahead?
โอ้ โหหมดกันครับ
They do! And you've got to say they're good value for the lead.
คิดว่าจะออก ไปตัดบอลได้ พลาดเลยครับบอลง่ายๆทำให้มันยากครับวันนี้ ดูความผิดพลาดของผม ครับ
Well, just look at the defending here.
เนี่ยผมคิดจะออกไปตัดบอลโอ้แล้วเขาพุ่งอ่ะปัญหาคือเขาพุ่งเลยอ่ะเทาเส้น
They've made it so easy for him in the end. That's just not good enough.
ได้เปิดช่องเบลเลอร์เลยครับแต่ก็ยังมีเวลาเอาคืนแป๊บหนึ่งนะเช็คก่อนไอ้ที่บอกมีเวลาเอาคืนเนี่ยมีใครเหลืออยู่บ้าง โอเค งั้นก็ต้องชุดนี้แหละดี
Well, a dramatic moment near the end, and that might well be the decider.
ที่สุดแล้วครับ
And now Turner in the middle. And the cross didn't beat the first man.
โอ้โห
Now, I believe changing circumstances in one of the other games.
เล่นขึ้นหน้าเร็วอย่างนี้ เลยเหรอ
Alex Scott will tell us more.
ไปแล้วยาสุดะกลับ
Yep, another goal for Leyton Orient.
มา
They're ahead by three now with forty-five minutes played.
ไม่มี อ่ะ ไม่มีใครแล้วทำ ไงดี แม็ก นิว
Thanks as always to Alex Scott. This could be the equaliser.
ยาสุดะโอ้โห
But no, he's fluffed his lines.
ไม่ใช่ด้วยโรดิเกสด้วยครับ
Good heavens.
โรดิเกสเนี่ยนะที่ยิง
Well, that's the chance they've been looking for.
ออก
The question is, will they get another one?
ใครจะไปเชื่อ
Time is running out now.
Get forward, but they need an equaliser.
โอ้ติดอีก แล้วอ่ะ
Magnificent challenge to win it back.
เขายืนบล็อกกันแบบ
And the counter-attack is on.
สนิท ขนาดนั้นได้ยังไงเนี่ย
Options available. Well, it looked highly promising, but it came to nothing in the end.
โอ้โหแล้วดูทรง เวลามันหมดแล้วกำลังจะแพ้แล้วครับ สะดุดอีกแล้วเหรอเนี่ย
A terrific pass. Oh, he couldn't outwit the keeper.
หมดเวลาแล้วครับไม่ทันครับ
Another goal from this corner would in all likelihood secure victory. And that is that. The referee blows his whistle for full time, and it's a victory for the visitors.
โอ้โห ตกไปอยู่ที่สองแฮะไหนบอกว่าจะกันไว้ได้ ไม่ครับ ทางนั้นก็เสมอครับผิดหวังไหมแน่สิ ตอบแบบดีๆครับฮาร์ตพูเก่งกว่าเราวันนี้มาดีกว่าครับแต่ว่าตอนนี้เห็นไหมครับเรายังนำอยู่นะเพราะว่าถึงเราจะแพ้แต่ดอนคาสเตอร์ไปเสมอนะครับสะดุดเหมือนกันครับเขาติดเน้นเสมอนะเสมอไปเก้าแล้วอะแล้วซอลฟอร์ซิตี้ครับอันนี้คือสิ่งที่ไม่อยากให้เกิดเลยตอนที่เราเจอซอลฟอร์ซิตี้เนี่ยมันจะขึ้น pre-match conference ใช่ป่ะแล้วมันทำให้ซอลฟอร์ซิตี้เนี่ยเก่งขึ้นมาแล้วมันเก่งจนกระทั่งมันชนะเราขาดเลยแล้วสุดท้ายเนี่ยซอลฟอร์ซิตี้ตกไปอยู่ที่ห้า ขึ้นมาเป็นนอร์ทแฮมตันและนอร์ทแฮมตันก็จะมาแข่งกับเรานัดหน้า แปลว่านัดหน้ามีโอกาสที่จะเจอ Pre-match Conference อีกแล้ว แล้วมันก็จะไปบัฟให้กับนอร์ทแฮมตันอีก อะไรมันจะขนาดนั้นนะ แต่วันนี้ยอมรับครับว่าตัดสินใจพลาดด้วยที่เป็นเด็กครึ่งทีมนะ ผมว่าปัญหาเลยก็คือตำแหน่งวิ่งที่ไม่เข้าใจกันนะครับ ทุกคน part นี้มันจะสั้นหน่อยนะ เพราะผมดันไปเผลอลบไฟล์ทิ้งไปละ แล้ว part หน้าผมจะตัดจากไลฟ์มาเป็น part เดียวเลย ขอโทษนะทุกคน แล้วเจอกันใหม่นะครับ บ๊ายบาย